อ่ะ เดี๋ยวเราเชิญพี่ของเรามาดีกว่าฮะเชิญออกมาเลยครับ ฮัลโหล เฮ้ยอาจจะขึ้นแถวแถวข้างหลังหรือเปล่า ประตูมีประตูอื่นอีกไหมฮะอ้าวมาแล้ว อ่ะขอเสียงกรี๊ดหนึ่งทีแล้วกัน เพื่อให้มันไม่ dead air อันนี้คือลุ้นมากเลยบอกเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ซ้อมด้วยนะครับผมก็รออยู่ว่าเขาจะทำอะไร สูงไปไหม โอ้โห อันนี้เพลงอะไร คุณ
พอใจยัง
สูงไปไหม
โอเคครับ
คือจริงๆอ่ะเราเลือกเพลงมาเราก็แบบเพลงเร็วน้อย
เบน วันหลังอ่ะถ้าร้องไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องอ่ะเพลงอ่ะ ผมจะบอกว่า ถ้าผมเกรียนก็เกรียนตามผมนะครับ ถ้าผมดีใจก็ดีใจตามผมนะครับ ถ้าผมรักพวกคุณพวกคุณก็ต้องรักผมเหมือนกันนะครับ
โอ้ยนี่แอบไปซุ่มซ้อมมา
ข้างหลังเขาบีฟมา ไม่ใช่
อ่ะวันนี้เรามีเพลงคู่ ที่มามอบให้ทุกๆคน
ครับผม
เพลงนี้บางคนก็อาจจะร้องไม่ได้อย่างเช่นเบนซ์ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มาริวถนัดเบนจะไม่ค่อยถนัดเพลงนี้
อ้าวแน่สิเล่นมา2 ปีแล้วเนี่ย
ใช่ที่สำคัญเพราะอะไรถึงมาริวถนัดรู้ปะ
ไม่แกะเพลงใหม่
เพราะเพลงนี้เป็นเพลงสากล เฮ้ยแต่ถนัดจริงเขาเล่นบ่อยไง
I set fire
ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะฮะร้อนเหลือเกินเซตไฟเล่นอะไรได้ขนาดนั้น
อ่ะ
จะเอาจริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวก็มีฉากแบบอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาอีก
อ่ะ เราไปฟังกันดีกว่าเป็นเพลง อะไรอ่ะ